สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Superstar Geeky กับคอนเทนต์เกม One Punch Man The Strongest เราอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ หกร้อยสาม กับวันแห่งพันธสัญญาว่าเราจะมาสุ่มแฟดประกายเกลือ แฟดประกายแสง ur ครับ วันนี้เข้ามาแล้ววันที่หนึ่งธันวาคม และแฟดประกายแสงตัวนี้ต้องบอกว่าเซิร์ฟเวอร์นี้จัดใหญ่จัดหนักจัดเต็มครับ มีฮารุออยจัดแบงค์ส้มมาจากขั้นเทพเรียบร้อย แล้วก็เตรียมตั๋วดำไว้ครับ สามร้อยสิบ ใบ มันต้อง part สองแล้วไหมล่ะน้องชาย เพราะแฟดเนี่ยถือเป็นตัวที่เท่ ตัวที่ skill โหด แล้วก็มันต้อง part สองมันถึงจะคู่ควรกับ ไอ ดี พวกเราครับน้องๆ
ใครอยากเข้ากลุ่ม หกสองศูนย์ ทัก เฟซบุ๊ก อามาเรีย ขอเข้ากลุ่มได้
ขั้นเทพช่วยกีกี้ด้วย ขั้นเทพช่วยกีกี้ด้วย
ท็อปเซิร์ฟจะเซ็ตหยอกกีกี้
อยากไอดีเทพไม่ต้องกลัวใคร เติมเงินกับขั้นเทพ เติมราคาถูกกว่าท้องตลาดแถมเติมปุ๊บเงินเข้าทันที การันตีจากราชากีกี้
ขั้นเทพช่วยกีกี้ ขั้นเทพช่วยผู้ประสบภัย
มาดูอันดับพลังของเซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์สาม กันก่อนครับ อยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ของเซิร์ฟเวอร์ ถือว่าตัวละครตัว bug แล้วก็คนยังเล่นเยอะอยู่นะ หกศูนย์สาม เนี่ย ก็หวังว่า หกสองศูนย์ คนจะเล่นยาวๆแบบพี่แบบนี้ต่อไปนะครับ ริโอเดจาเนโร พลังลบ แปดสิบสาม ล้าน แล้วก็เอาแฟดประกายแสงเรียบร้อยแล้วครับ ur Part สอง ตามนัด ริโอนี่บอกว่าจัดใหญ่เอาตามนัดอยู่แล้วครับ part สอง ท้อมีไว้ให้ลิงถือ ต้องอย่าท้อนะเล่นเซิร์ฟเวอร์เดียวกับริโอเนี่ย แล้วก็มีตัวโหดๆอย่างซาร่านะดรีมนะครับไวแมน ตีหงิดนะ แต่ละคนเนี่ยชื่อแปลกไปหมดเลย สงสัยว่าอาจจะมีการขายไอดีกันบ้างนะครับ แต่มิรุออยหรือราชากิกี้ยังคงอยู่ครับ ตัวละครก็ใช้เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราได้มาเนี่ยก็จะมาใส่ในทีมอาจจะเอามาใส่แทนพูลิพิซเนอร์ ดูกันก่อนว่าเราต้องการอะไรบ้างเนี่ยเรามีลูกแก้วอันนี้เหรอ ปู่บอม หินปลุกตื่นโซนิก อ๋อ เรามีหินนี่สามารถเลือกได้หนึ่งอย่าง ว่าจะเอาเอ่อหินของตัวฮีโร่หรือปีศาจ และหินธรรมดาเรามีไหม เลื่อนดูก่อนดิ หินธรรมดา อ่ะ มีหินปีศาจอยู่หนึ่งอัน แล้วก็อันนั้นต้องใช้หินฮีโร่นี่นะ ใช้หินฮีโร่หนึ่งอัน นั่นหมายความว่า ในสามร้อยใบเนี่ย เราต้องได้ต้องขอหนึ่งลูกแก้วกับอีกสี่หินฮีโร่ครับนะฮะ เพราะว่ามันมีแจกลูกแก้วอยู่สองอันเนาะ มาที่ตู้ตั๋วดำครับ นาทีประวัติศาสตร์ครับของเซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์สาม ที่รอคอยกันมานาน เปิดไปที่สิบใบแรก ดูซิว่าจะออกอะไร ดวงของกีกี้นะ เปิดคราวที่แล้วเนี่ย โกเคสึ ur ใช่ไหม เราได้ก่อนการันตีครับ ดูคราวนี้เราจะได้อะไร ใส่นมาต่อยอุกกาบาตดังบูม จนเกิดเป็นประกายแสงสีม่วง ไม่ต้องลุ้นครับ เพราะว่ามันเป็นแสงสีม่วงเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะออกหินโรแรกหรือเปล่าไม่มา โลที่สองของตั๋วดำ ขอให้ได้มีตัวดีๆออกมาครับที่มีฮูโรออยเขาเติมได้เยอะขนาดนี้เพราะเขาเติมถูกนะครับแล้วก็เติมเพิ่งเติมเมื่อเช้านี่เลยแล้วเงินเข้าทันทีกับขั้นเทพไม่มาว่ะ โลที่สองของตั๋วแดงเอ้ยของตั๋วดำไม่ออกโลที่สาม ตื่นเต้นแฟดไปหนึ่งตัวที่ มันมันเหมือนจะตรงปกหน่อยนะถึงแม้ว่ามันจะมาในอะไรนะชุดของกลุ่มดาวแต่ชุดมันเท่อะมันไม่เหมือนตัวอื่นที่แบบเหมือนลิเกเลยตัวอื่นอะเพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่เท่ครับพอๆกับจักรพรรดิเด็ก ur และเดี๋ยวจักรพรรดิเด็ก ur ก็มากุมภาครับเซิร์ฟเวอร์หกสองศูนย์เราจัดอย่างแน่นอนโลที่สี่ไปเลยออกมา ออกเถอะขอร้องโบมาไหมออกก่อนการันตีกันบ้างไหม ดูซิว่าสามร้อยสิบใบของตั๋วดำที่มีมันจะพอกับ part สองไหมครับ มาละใส่ตมะเห็นอุกกาบาตก็ขอร่วงโรยลงมาหน่อยก็แล้วกัน ไม่ออก ไม่ออกเลยน้อง กดมา เฮ้ยนี่มันจะการันตีใบที่แปดสิบหรือเปล่าเนี่ย นะทุกทุกแปดสิบใบมันจะการันตีว่าจะได้ลูกแก้วหรือว่าหินด้วยนะมาแล้วโอ้โหหินฮีโร่โอเค หินก็ยังดีเปิดมาก่อนครับเป็นใบที่ ใบที่หกสิบนะฮะชุดที่หกสิบได้มาก็ถือว่าได้ก่อนไม่ต้องไปถึงใบที่แปดสิบ ลุยกันต่อกับตัวดำครับแฟดประกายแสงเอา part สองวันนี้เปิดยาวๆโหดๆขอให้ออกทีเธอออกมา ไม่มี ไปละเจ็ดสิบใบใบที่แปดสิบครับน้องชายหกศูนย์สามก็โหดหกสองศูนย์ก็โหดนะเฮ้ยมาเดี๋ยวอัพอัพคลิปหกศูนย์สามก่อนนะวันนี้ เดี๋ยวจะอัพคลิปหกสองศูนย์ตามมาครับมีเรื่องที่จะต้องคุยด้วยเป็นข่าวใหญ่ของหกสองศูนย์ครับเกี่ยวกับทัตสึมากิร่างสองครับมาตามนัดจริงๆนะอย่างที่เดาไว้จริงๆฮะ มาใบที่เก้าสิบ ไม่ออกอะไรเลยใบที่หนึ่งร้อย ตัวดำใบที่หนึ่งร้อยของ ไอ ดี มิโรออยราชากิกี้เซิร์ฟเวอร์หกศูนย์สามที่เราเล่นกันมามันต้องมีออกมาโอ้โหเป็นแฟดหุบปากแล้วตั้งใจดูให้ดีมันแฟดร่างแรก แฟดประกายเกลือไม่ต้องมาก็ได้แล้วมันก็มีแจกแถมได้ซ้ำอีกต่างหาก ขอลูกแก้วได้ไหม ลูกแก้วยังไม่โผล่เลยอ่ะหนึ่งร้อยใบไปแล้วครับใบที่หนึ่งร้อยสิบขอลูกแก้วหน่อยเถอะน้องชายลูกแก้วหรือหินออกมาโบบาโบบามาอีกแล้วหุบปากสองรอบเลยสงสัยพูดเยอะไปแฟดบอกให้หุบปาก มาเลยทั้งสองตัว ฟิกเกอร์ก็ปลดจนแบบทะลุทะลวงไปแล้วครับเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่เอาแล้ว ใบที่หนึ่งร้อยยี่สิบครับ ออกเถอะ ออกมาเถอะนะมาแล้วลูกแก้วของแฟดประกายแสงเราได้มาแล้ว อ่าพอได้ลูกแก้วนี้ขาดหินเหรอขาดหินอีกสองก้อนหรือเปล่า ขาดเอ่อขาดหินอีกสามก้อน ขอหินครับขอหินครับน้องชายนะมีสามร้อยสิบใบของตัวดำรอเอาไว้มันก็ต้องได้กันหน่อยอะขอหินฮีโร่ของตัว ur ไม่ออกว่ะ หินฮีโร่ไม่ออกขออีกหนึ่งทีมาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ part สองก่อนการันตีไหมขอให้แบบว่าเสียไม่เยอะเสียสองร้อย สองร้อยตัวดำอะไรอย่างงี้ก็โอเคนะ อย่าให้ถึงสามร้อยสิบเลยเก็บไว้ตัวอื่นบ้าง และแฟดเนี่ยนอกจากจะทำ part สองแล้ว เมโรออยบอกว่ายังมีอาวุธสามดาวอีกครับเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวประมาณวันที่เจ็ดวันที่แปดที่จะถึงเดี๋ยวมีทำคลิปสุ่มอาวุธสามดาวอีกใส่ธรรมะมีโหลดนิดนึงนะโอ้มาเป็นเบิ้ลเลยตัว เอส อาร์ สีม่วงอลังช่างตัวไก่แจ้ ลุยต่อ ใบที่หนึ่งร้อยหกสิบของตัวดำขอให้ออกทีเถอะหินก่อนไหมเอาหินมา ออกไม้โบบาเบโบไม่มา นี่เลทอะไรวะเนี่ย คือมันจะให้การันตีครบรอบว่างั้นเถอะ ใบที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ มา หินฮีโร่หุบปากอีกแล้วโดนสั่งหุบปากตลอด ราชา นี่แกสั่งบอสกี้หุบปากก็แล้วแฟดประกายเกลือไม่ต้องมาแล้วนะสามตัวแล้วนะแฟด มาถี่เกินไปแล้วกลัวไม่มีเปลี่ยนร่างเหรอ โอ้โหมายับยับ ใบที่หนึ่งร้อยแปดสิบครับ ถ้าเกิดเป็น part หนึ่งนี่คือจบไปแล้วเราได้ไปก่อนหน้านี้แล้ว นะไม่ดิ อ๋อถ้าถ้าเป็น part หนึ่งเราได้ไปแล้วด้วยก่อนการันตีด้วยนะเอาจริงอะได้ประมาณใบที่ร้อยสี่สิบอะถ้าเป็น part หนึ่งแต่เราจะเอา part สอง part สองเถอะมีโหลดเล็กน้อยต้องมีหินออกแล้วไหมมีหินสวย ไปดูก่อนว่าเราได้อะไรบ้างถ้าไปดูกับทรัพยากรที่มีแล้วมีกล่องเลือกอยู่นะแต่กล่องเลือกไม่อยากจะใช้นะอยากจะเก็บไว้ก่อน อ๋อไปดูทรัพยากรที่เรามีอยู่ตอนนี้เรามีหินฮีโร่อยู่หกอัน แล้วก็มีลูกแก้วสองก็ต้องเปิดให้ถึงสามร้อยไหมต้องต้องเปิดถึงสามร้อยถึงจะได้ลูกแก้วอีกอันนึงเพื่อทำ part สองลุยกันต่อกับตัวดำครับขอลูกแก้วอีกอันนึงนะแล้วถามมิโรออยว่าเราอาจจะเปิดกล่องได้เราจะได้ก่อนการันตีเปิดกล่องพวกหินน่ะขอลูกแก้วกลมกลมมาก่อนสามร้อยได้หรือไม่ไม่มานะเชิญอีกสิบตัวเยอะจริงๆนี่คือวางแผนไว้ตั้งแต่เปิดแล้วว่าเอาแฟดแน่นอนอ่ะมิโรออยบอกแฟดไงก็ part สองตัวมันเท่ตัวมันแรงซะขนาดนี้ครับใครจัดแฟดบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะ มาแล้วไม่ออก ใบที่สองร้อยสิบ ไม่เอาถึงสามร้อยอ่ะเออไม่เอาถึงสามร้อยใบที่สองร้อยสิบมาเถอะลูกแก้วลูกแก้วแฟดประกายแสงอยู่อ่ะ ใบที่เท่าไหร่ละ สองร้อยยี่สิบ โอ้ตัวเยอะขนาดนี้เธอเป็นสายฟรีนี่ดองเป็นพักอะ ดองได้ประมาณเออสี่เดือนมาเปิดทีอะออกไหมไม่ออกครับ ใบที่สองร้อยสามสิบ อ๋อ เนี่ยความจริงเราครบแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ใบที่สองร้อยสามสิบออกไหมลูกแก้วขอลูกแก้วก่อน แล้วเดี๋ยวต้องถามมิฮุรออยว่าจะเอานี้ไหม ออกเถอะลูกแก้ว ขอร้องไม่แล้วหุบปากโดนสั่งหุบปากอีกแล้วตายแล้วแฟดประกายเกลือ มาสั่งฉันหุบปากอีกแล้วตัวที่สี่อะ มาเยอะไปไหมทำ part หก part สิบ เปิดรัวๆใบที่เท่าไหร่ละ ใบที่สองร้อยกว่าๆออกมาเหอะลูกแก้วมาแล้วโอ้ยลีกมาเพื่อ โอ้การันตีเอาเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้เหลือจะเชื่อใบที่สองร้อยห้าสิบแล้วใบที่สองร้อยหกสิบ มันจะการันตีเอานะ อย่างนี้มีแววการันตีสูงนะลูกแก้วเธอ โอ้โห นี่คือนี่คือเราครบ อุปกรณ์หินฮีโร่อะไรเราครบหมดแล้วครับเราขาดแค่ลูกแก้วอันเดียว มาเถอะลูกแก้ว มันจะครบสามร้อยเอานะ มันจะครบสามร้อยเอานะ สองร้อยแปดสิบ ใบที่เท่าไหร่วะสองร้อยแปดสิบป่ะ สองร้อยแปดสิบ ออกเถอะลูกแก้วของแฟดประกายเกลือไม่ออกว่ะ สองร้อยเก้าสิบครับ การันตีแน่นอน การันตีสามร้อยแน่นอนมา ออกเถอะลูกแก้วประหยัดตั๋วสักสิบใบก็ยังดีไม่มาเรียบร้อยการันตีต่อให้โลเนี้ยได้ลูกแก้วมา มันก็สามร้อยไปแล้วอะนึกออกไหมมันก็มีแจกอยู่ดีอะ แต่ของหินแล้วกันเอาไปใส่ตัวต่อไปหินมีไหมไม่ได้อะไรด้วยครับโอ้โหดวงไก่แจ้จัดเหลือตั๋วให้มิโรออยแค่สิบใบเท่านั้นนะตั๋วดำเก็บไว้ทำทุนนะเปิดตัวต่อไปนะออยนะเกลือเละเทะ มา ลุ้นกัน ได้มาแล้วครับลูกแก้วเรามีสามอันเพื่อจะเปลี่ยนเป็น part หนึ่งและ part สองเนี่ยจะใช้สองอันนะไปลุยกันเลย แฟดประกายเกลือ นาทีประวัติศาสตร์ของการเปลี่ยนร่างเนี่ยต้องแคปหน้าจอไปทำไอ้นี่ด้วยปกช่อง นาทีประวัติศาสตร์อยู่ไหนนี่แฟดประกายเกลือปลุกตื่นกันครับ มาเปิดใช้บอม เพิ่มมา แปดพัน นี่ข้อดีของการที่เราเปลี่ยนร่างกันเยอะเนี่ยพลังในทีมมันจะเยอะขึ้นด้วยจากการที่เราเปิดใช้พวกเนี้ยบอมเรียบร้อยนาทีประวัติศาสตร์แฟด part หนึ่งไปก่อนเลยดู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 เซเลอร์มูนดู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 โอ้โหแฟดแห่งเทพกระโดดขึ้นฟ้าแล้วก็เป็นประกายแสงครับโอ้โหอาวุธสามดาวมันท่าสวยขนาดนี้เชียวเหรอแฟดประกายแสงย่า โอ้โหสุดยอด อย่างแข็งอย่างเท่อย่างตึงฮะได้เรียบร้อยแล้ว มันจะไม่พออะไรแล้ว ฮะได้ตัวมาแล้วแต่ว่าต้องใช้ปั้นครับแต่ก่อนหน้านั้นน่ะ where where is where where part สองสิทะลวงไปเลยไม่ต้องมีเลือกนะ ออยว่าไงเนี่ยใช้สาม part สองไปได้อะไรบ้างถ้า part สองเนี่ยก็จะทำให้มีความเร็วต่ำกว่าแฟลชประกายแสงให้แฟลชไล่ล่าศัตรูก่อนตัวละครใดเคลื่อนไหวจะไล่ ulti ด้วยความแรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผลแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ passive สูงสุดหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสามครั้งต่อรอบเหรอไล่โจมตี ulti อันนี้ห้าครั้งต่อรอบ โอ้แม่เจ้าห้าครั้งต่อรอบอะถ้า part สองอะทะลวงไม่ได้แบบไล่ฟันจนตายเรียบร้อยครับปลุกตื่นเป็นแฟลช part สองกดไปง่ายๆแบบนี้นี่ฮะโหดเหมือนกันนะหกศูนย์สามบอกเลยว่างานนี้เฉิดฉายเดี๋ยวเรามีรีวิวแฟลชด้วยนะครับนอกจากนั้นจะมีทำอาวุธสามดาวนะฮะฝากกันไว้นี้ขอบคุณมิโรออยแล้วคารุมะนะที่ทำให้มีคลิปแบบนี้ส่วนคนอื่นให้พี่สุ่มแฟลชพี่ไม่แน่ใจว่าพี่จะทันไหมวะวันนี้งานเยอะด้วยแล้วก็อยู่กับแฟนนะครับเดี๋ยวต้องส่งแฟนวันนี้ด้วยตอนนี้ก็โดนบิดกันไปก่อน